โอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ตู้ใหม่มาหรือยัง5 โมง เมื่อกี้ดูไว้ กาชานั้นหมดมาเล่นเมเปิลเหรอช่วงนี้ก็เล่นอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ ว้าวมันมาแล้ว และ นี่คือสิ่งที่ผมเตรียมตัวไว้ มีทั้งหมด43 โร ดาบวูฟดิจะเอาดาบวูฟ ไม่เอาหอกเลยไม่รู้จะเอาหอกไปทำอะไรหอกอันนี้มันดีกับจงหลีไหมล่ะ ถ้าเปิดไม่ได้จะมีใครสมทบทุนไหม ถ้าเปิดไม่ได้จะมีคนสมทบทุนไหมครับบอกว่า โดเนทให้ไปเติมครับ43 โรครับทั้งหมดแต่ว่าผมจะใช้ทุกอย่างที่จะเปิดได้ เราจะไม่กดทีละหนึ่งเป็นพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้นเราจะต้องการผลลัพธ์ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ต้องการผลลัพธ์ ธรรมดา อันนี้เลทการันตี โอ้ นี่กูกดตู้อาวุธนะ กูกดตู้อาวุธ มาจากไหนกันเนี่ย แต่ว่าโอ้โห4 ดาว4 อัน แต่มันเป็น4 ดาวที่ไม่ได้ต้องการไง รอบที่2ยังไม่เห็น5 ดาว อันนี้เป็นหอกใหม่ปะ ไอตระกูลลิลิตมันเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรก อันนี้เอามาขัดเกลาได้คือมีอยู่แล้ว เราเอามาขัดเกลาได้โอ้4 ดาว3 มัน แหมรวย4 ดาวจังเลยนะ โร รอบที่3ครับว้าวมาแล้ว อะไรวะอะไรวะอะไรวะ ยอดเยี่ยม ใน30เท่านั้น สมกับที่เราเป็นสายฟรีแล้วเรา เก็บสะสมมาตลอด ในช่วงตู้เซียว ผมไม่ใช้เลย นะตู้เซียวผมไม่ใช้เลย ประหยัดเพื่อวันนี้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม <laughs> แล้วเราต้องการอะไรอีกอะเราจะต้องการอะไรอีกอะ ไอ้นี่ก็ไม่ต้องการ นี่ก็ได้แล้ว เก็บ
騎士団の奴らに相手をさせるべきだな。
จบ ได้เรียบร้อย ไหนอันนี้คือดูดิดาบอันนี้ผมเว้ยขัดเกลา3โอ้มันบวกพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วมันสวยกว่าด้วย เพิ่มพลังโจมตี 20% เมื่อศัตรูถูกอะไรนะเพื่อโจมตีถูกศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 30% พลังโจมตีของสมาชิกทั้งทีมเพิ่มขึ้น 40% 20 40% 12 วินาที ว้าว เอฟเฟกต์ดี จบแล้วไม่รู้จะเอากาชาที่เหลือไปทำอะไรแล้วอะ รอตู้หน้าแล้วอะ สรุปคือว้าวได้มาแล้วครับสวยงามอลังการงานสร้าง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หอกมันเพิ่มเลือดอย่างนั้นเหรอ หอกมันเพิ่มเลือด นี่คือหอกสำหรับจงหลีหรือเปล่า ถ้าหอกนี้ จงหลีใช้คือมันต้องเปิดแล้ว โอ้ใช่แล้วครับสำหรับ support Staff of Homa คือหอกที่ดีที่สุด
騎士団の奴らに相手をさせるべきだな。
ขอไปส่องหน่อยสิ ความแรงขี้เหรอ ฮะ ใช่เหรอ ฮะ ทำไมมันให้เป็น หอกดีสุดของ support วะ อ๋อข้างล่างเพิ่มพลังชีวิต 20% นอกจากนี้ ฮะเพิ่ม 20% เลยเหรอ นอกจากนี้รับพลังโบนัสพลังโจมตีเพิ่ม 0.8 ของพลังชีวิตสูงสุด และในตอนที่ใช้อาวุธนี้ เมื่อเลือดต่ำกว่า 50 เปอร์จะได้พลังโจมตีเพิ่มอีก 1% ของพลังชีวิตสูงสุด อ๋อเข้าใจละทำไมมันถึงดีสำหรับจงหลีกับ ไอ้ฮูเต่าที่ว่า กดต่อดิ รออะไร 13 โรบวก 5 เหลือ 18 โรว่ะ เหลือ 18 โร คือตัวละครน่ะไอ้ตู้ถัดไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวละครไปทำไม เพราะว่าทีมที่ผมมีมันก็คือทีมที่พอใจแล้วมันก็ดีที่สุดแล้ว เราจะเอาตัวละครอะไรไปอีกวะมันมีคุณดิเรกอ่ะคุณดิเรกมันแบบดีที่สุดแล้วอ่ะกับปาร์ตี้อ่ะ ที่แบบเซตมาเพื่อคุณดิเรกแล้วอ่ะ ไม่น่าจะต้องการอะไรแล้วอะ ไปกดไม่คิดอะไรมากถ้าเอา โชคดีก็ได้ ดาบมาขัดเกลาแล้วกัน คือไอเนี่ยมันเป็นตัวละครแบบไวฟูอะ มันไม่ได้มี ประโยชน์จับต้องได้อะถ้าตรงนี้ผมจะเอาผมคือเอาเนี่ย เอาหนิงกวงกับเบนเน็ตแต่ก็มีแล้วแล้วก็อัปเกรดไประดับหนึ่งแล้วด้วย คือท่านี้ได้อะท่านี้ได้คือดวงเลยเว้ยดวงเลยเว้ยอันเนี้ย โอเค ตัดสินเรียบร้อย สีดาวมันการันตีอยู่แล้ว ไอ้ Harbinger of Dawn นี่คือดาบ ของไอ้นี่ เอ้าเมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปเองบอกว่าเอ้ย มีแล้ว แล้วก็ถ้าได้มาก็อัปเกรดเอาก็ดีก็ดี มีประโยชน์มีประโยชน์กว่าอาวุธ นี่คือแบบยังเอาไปอัปเกรดได้มีประโยชน์อยู่ <laughs> อันนี้เราต้องเปิดแบบเดี่ยวๆละ9 ครั้ง ชัดเจนมาแต่ไกล กูหาไอดีเบตคลับมากเลยไอดีเบตคลับนี่เยอะมากพอที่พอไปแบบแจกให้ตำรวจตามที่ชุมนุมได้ละ ว้าว โอ้ my god โอ้ my god ไอ้เหี้ย ได้ว่ะโอ้โห <laughs> เหี้ยอันนี้คือไม่ใช่ใน rate นะไม่ใช่ rate การันตีนะ โอ้โห สุดยอดว่ะใน40กว่าโลอาวุธ5ดาว2อัน โดยที่ไม่ซ้ำกันด้วย <laughs> บัฟ streamer เหรอ โอ้โห โอ้ฟิน ฟินจริงๆ โอ้จบแล้วจงหลี ไอหอกเนี่ย มันจบแล้ว หมดหน้าที่เองแล้ว หอกที่อัปเกรดมาขัดเกลา3โอ้ความแรงคีนี่แบบสุดใจมากเลย โอเคเรียบร้อยเสร็จกิจ มาแค่นี้แหละมาแค่เปิดกาชาเฉยๆสวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคย LightFury วันนี้จะมาบอกว่าช่องของเราได้เปิดระบบสมัครสมาชิกให้สนับสนุนช่องกันได้แล้วนะครับระดับแรก 80 บาทต่อเดือนจะมีป้ายข้างชื่อเวลาคอมเมนต์ในช่อง เข้าถึงโพสต์ในชุมชนเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าถึงได้ได้สิทธิ์ในการเสนอไอเดียหรือว่าโหวตคลิปที่อยากให้ผมทำ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยิ่งสมัครสมาชิกระดับสูงมากเท่าไหร่จะยิ่งมีพลังในการโหวตสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับระดับที่250 บาทจะมีการประกาศชื่อขอบคุณในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็มีการให้เครดิตในตอนท้ายของคลิป ซึ่งจะไม่ใช่พวกคลิปพากย์นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนระดับนี้ก็จะมีพลังโหวตที่สูงขึ้นกว่าระดับที่แล้ว ระดับสุดท้าย300 บาทต่อเดือนจะมีระดับพลังในการโหวตสูงกว่าใครนะครับแล้วก็จะได้สิทธิ์ Request คลิปที่คุณอยากจะดูเร็วๆนี้และผมก็จะพยายามทำมันออกมาเป็นลำดับแรกๆเลยนะครับแต่ว่าบางช่วงอาจจะช้าหน่อยเพราะติดงานนะครับแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดละกันนะครับสำหรับใครที่สงสัยในรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็กดตรงแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นเพื่ออ่าน ที่ผมเขียนรายละเอียดไว้ได้เลยนะครับในแต่ละจุด สุดท้ายนี้ทุกอย่างในช่องยังคงเข้าถึงได้ ทุกคนฟรีเหมือนเดิมนะครับแล้วขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่อยากสนับสนุนด้วยนะครับถ้าไม่ได้สมัครสมาชิกก็ยังสามารถสนับสนุนช่องได้ผ่านการดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดขอบคุณทุกคนมากครับ